สว่านมอเตอร์บรัชเลสมาแล้ว ตัวเดียวจบครบทุกงานช่าง แบตเตอรี่อึดทนทาน แถมถ่านบรรจุเต็ม 10 ก้อน มอเตอร์ทรงพลังใช้งานง่ายๆที่บ้าน เจาะเหล็ก ไม้ ปูน ก็ได้หมด ของแถมแน่น อุปกรณ์ครบครัน มีขนาดกระทัดรัด จับถนัดมือ เราขอแนะนำสว่านแบตกระแทกไร้สาย 3 ระบบ ONSEN มอเตอร์บรัชเลสด้านบนสามารถปรับความแรงได้ถึง 2 ระดับ รอบช้าอยู่ที่ 0 ถึง 450 รอบต่อนาที รอบเร็วอยู่ที่ 0 ถึง 2,000 รอบต่อนาที สามารถปรับแรงเคาะได้มากถึง 25 แรงเคาะ มาพร้อมฟังก์ชันการใช้งาน 3 รูปแบบ 1. ระบบขันน็อตขันสกรู 2. ระบบเจาะสว่าน เจาะได้ทั้งงานไม้ งานเหล็ก คว้านรูเหล็ก รูไม้ 3. ระบบเจาะกระแทก เอาไว้เจาะงานปูน ไม่ว่าจะเป็นผนัง พื้น หรืออิฐ มีไฟบอกแบตเตอรี่ สีเขียวเมื่อแบตเต็ม และสีแดงเมื่อแบตใกล้หมด ถ้าแบตมีปัญหาหรือร้อนจนเกินไป ไฟสีแดงจะกระพริบ มียางกันลื่น รอบตัวสว่าน จับกระชับ ไม่หลุดลื่นง่ายๆ แถมยังมาพร้อมหัวสว่านแบบ keyless เปลี่ยนหัวได้โดยไม่ต้องพึ่งดอกจำปา ใช้งานได้ยาวๆ กับแบต 128 โวลต์จำนวน 1 ก้อน